สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเสียงสะท้อนนะคะจากผู้ใช้โดรนโดยตรงเลยในบ้านเรา
ครับผม
ซึ่งเราก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ทางออนไลน์โดยเฉพาะความรู้สึกที่มีต่อกฎระเบียบ แล้วก็การดำเนินงานของกพทหรือ ซี เอ เอ พี นะคะ
ครับผม
ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นเอ่อร้อนแรงเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้โดรนเพื่อการเกษตร
ใช่ครับ คือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันก็สะท้อนปัญหาแล้วก็ความท้าทายที่ผู้ใช้งานเขากำลังเผชิญกันอยู่อย่างชัดเจนเลยครับ
อือฮึ
ตั้งแต่เรื่องเอ่อความยุ่งยากในขั้นตอนต่างๆนะครับ ไปจนถึงผลกระทบที่มันส่งผลต่ออาชีพต่อรายได้เขาโดยตรงเลย
ค่ะ
มีหลายเสียงเหมือนกันครับที่บ่งชี้ถึงความรู้สึกว่าแบบการตอบสนองของหน่วยงานเองอาจจะยังเอ่อไม่ทันท่วงทีหรืออาจจะยังไม่ได้เข้าใจบริบทหน้างานจริงๆนะครับ
ค่ะเป้าหมายที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจประเด็นหลักๆที่ผู้ใช้งานกลุ่มนี้เขายกขึ้นมาว่ามันคืออะไร มีน้ำหนักแค่ไหน แล้วก็สะท้อนภาพอะไรบ้าง
ครับ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นใหญ่สุดเลยที่ถูกพูดถึงเยอะมากหนีไม่พ้นเรื่องความล่าช้า แล้วก็ความซับซ้อนของกระบวนการต่างๆค่ะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ร้อนแรงจริงๆครับ มีการพูดถึงการรอคอยที่มันนานมาก
นานแค่ไหนคะ
ๆ โดยเฉพาะการลงทะเบียนโดรนเกษตรที่น้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ บางความเห็นนี่บอกว่ารอเป็น สิบ วันก็ยังไม่ได้เรื่อง
สิบวันครับ
แล้วบางรายนี่หนักกว่านั้นคือรอถึง เก้า เดือนก็ยังไม่ผ่านอนุมัติเลยครับ
โอ้โฮเก้าเดือน อันนี้สร้างความกังวลใจมากเลยนะคะ
มากครับ แล้วมันน่าสนใจตรงที่ว่ามีการเปรียบเทียบด้วยนะครับกับการขออนุญาตโดรนประเภทอื่น
ใช่ค่ะ เห็นเหมือนกัน ผู้ใช้งานหลายคนเขาก็ตั้งคำถามนะคะว่าทำไมโดรนถ่ายภาพทั่วไปที่บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าหรือเปล่าในบางมุม
ครับ
แต่ขออนุญาตได้เร็วกว่ามาก บางทีแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองหรือไม่กี่นาทีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ มีคนคอมเมนต์เลยว่าขี่โดรนถ่ายรูปอนุมัติภายใน ห้า นาที
อื้อฮือ
ในขณะที่โดรนเกษตรนี่รอนานเป็นวันเป็นสัปดาห์หรือเป็นหลายเดือนเลย
ค่ะ จุดนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามถึงหลักเกณฑ์ในการพิจารณาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ผู้ใช้งานเขารู้สึกว่าโดรนเกษตรเนี่ยมันบินต่ำสังเกตก็ง่ายราคาก็แพง
ค่ะ
ไม่น่าจะถูกมองว่าเป็นภัยความมั่นคงระดับเดียวกับโดรนประเภทอื่นหรือเปล่าอย่างที่มีคนบอกไว้นะครับว่าไม่มีใครบ้าเอาโดรนเกษตรราคาหลายแสนมาบินสอดแนมหรอกครับ
อืม จริงค่ะ
แต่กลับต้องมาผ่านกระบวนการที่มันเข้มงวดแล้วก็ล่าช้ากว่าเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
แล้วไม่ใช่แค่เรื่องลงทะเบียนนะคะ การขออนุญาตบินรายครั้งเองก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงกฎที่ให้แจ้งล่วงหน้าจากเดิม สิบสอง ชั่วโมง
ครับผม
เปลี่ยนเป็น สาม วันทำการ อันนี้มีเสียงวิจารณ์เยอะเลยค่ะ ว่ามันเป็นการผ่อนปรนจริงหรือ หลายคนบอกว่ามันยิ่งสร้างปัญหาโดยเฉพาะเกษตรกร
ถูกต้องเลยครับ ในมุมเกษตรกรเนี่ย การรอ สาม วันทำการ มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงหน้างานเลย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเวลาเจอโรคหรือว่าแมลงระบาดที่มันต้องจัดการแบบเร่งด่วนมาก
อืม
ๆ มีเสียงสะท้อนมาชัดเจนเลยครับว่า ถ้าเพลี้ยลงรอเวลา สาม วันไม่เหลือแล้วค่ะ
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลย
ครับ หรือผมคงต้องบอกหนอนแม่ข้าวแม่ข้าวโพดให้หยุดกินสัก สาม วันก่อนมั้งครับ คือมันสะท้อนเลยว่า กฎระเบียบตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงธรรมชาติของงานเกษตรจริงๆ ที่ต้องการความรวดเร็วต้องการความยืดหยุ่นนะครับ
แล้วเรื่องการขออนุญาตบินระยะยาวล่ะคะ อย่างเช่นขอ ที บี โอ เป็นเดือน ที่ทางกพทบอกว่าทำได้ มีการชี้แจงออกมาแล้วนี่คะว่า ผู้ใช้งานโดรนสามารถขออนุญาตบินเป็นช่วงเวลาระยะยาวได้ เช่น หนึ่งพื้นที่ขอบินระยะเวลา หนึ่ง เดือน
ครับ แม้ว่าจะมีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยดูเหมือนผู้ใช้งานหลายคนก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ง่าย
อ๋อเหรอคะ
หรือยังมีความสับสนอยู่ครับ บางคนก็ยังเจอปัญหาอยู่ หรือรู้สึกว่าถ้าต้องบินหลายแปลง หรือพื้นที่มันไม่แน่นอน การแจ้งล่วงหน้ายาวๆ หรือแจ้งทุกแปลงทุกวันเนี่ย มันก็ยังไม่สะดวกอยู่ดี
ก็มีคนบอกว่าถ้าให้แจ้งทุกแปลงทุกวันมันไม่ไหวหรอกค่ะ
ใช่ครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาจุกจิกเรื่องระบบตามมาอีก
ใช่เลยค่ะ เรื่องระบบนี่ก็เป็นอีกปัญหาใหญ่เลย มีคนแจ้งมาว่าข้อมูลนักบินหายไปจากระบบเฉยเลย
อ้าว
หรือเข้าเว็บไซต์กพทไม่ได้ กพท ยู เอ เอส ก็เข้าไม่ได้ ซึ่งแอป ยู เอ เอส นี่คือแอปสำหรับระบบอากาศยานไร้คนขับนะคะ
ครับผม
พอเข้าระบบไม่ได้ การต่ออายุใบอนุญาต หรือการยื่นเรื่องต่างๆ มันก็ติดขัดไปหมดเลยค่ะ มีคนบ่นว่าจะต่ออายุใบอนุญาตเข้าเว็บแคทไม่ได้ พอกรอกใส่รหัสผ่านบอกว่าไม่มีผู้ใช้บัญชีนี้
อืม
หรือแอป ยู เอ เอส เลยเปิดไม่ได้ครับ เพราะเมลใช้ไม่ได้ครับ
อ๋อ ปัญหาเชิงเทคนิคแบบนี้มันยิ่งซ้ำเติมความรู้สึกยุ่งยากความล่าช้าเข้าไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
จนมีเสียงเรียกร้องออกมาเลยว่าคิดทำระบบใหม่เลยครับผมว่าระบบนี้ไม่ work ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนถึงความไม่มั่นใจในประสิทธิภาพ และก็ความเสถียรของระบบปัจจุบัน
อืม
และอาจจะรวมถึงความรู้สึกว่าการพัฒนาระบบต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ทันต่อความต้องการของผู้ใช้งานจำนวนมากที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ซึ่งไอ้ความล่าช้าความซับซ้อนปัญหาเรื่องระบบต่างๆ เหล่านี้นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความไม่สะดวกสบาย
ครับ
แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงแบบรุนแรงเลยต่อผู้ใช้งานโดยเฉพาะในภาคเกษตร
กระทบหนักมากครับทั้งเรื่องปากท้องเรื่องอาชีพเลย มีการประเมินความเสียหายหรือว่ารายได้ที่มันหายไปจากการที่บินไม่ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ เช่นอะไรมั่งคะ
เช่น ห้ามบิน หนึ่ง วัน คนที่รับจ้างบินต้องเสียรายได้ขั้นต่ำ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยนะครับ นี่คือรายได้หลักเลยในการเลี้ยงชีพเขา
วันละ สองพันห้าร้อย นี่ไม่น้อยเลยนะคะ และที่สำคัญคือหลายคนลงทุนซื้อโดรนเกษตรมาด้วยเงินผ่อน
ใช่ครับ
ซึ่งราคามันสูงมากนะคะ หลักแสนถึงเกือบล้านบาทก็มี
ครับผม
พอใช้งานไม่ได้ตามแผน หรือติดขัดเรื่องการขออนุญาต รายได้ก็หายไป แต่ภาระหนี้สินน่ะยังอยู่
อืม อันนี้หนักเลยครับ
จ่ายคำถามคือเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่างวด หรือความกังวลที่ว่ากว่าจะได้เงินไฟแนนซ์ยึดก่อนมั่ง มันเป็นความกดดันทางการเงินที่แบบหนักหน่วงจริง ๆ ค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเงินแล้ว ผลกระทบด้านการปฏิบัติงานก็สำคัญไม่แพ้กัน อย่างที่เราคุยไปตอนต้น เรื่องการรับมือศัตรูพืชไม่ทัน เพราะต้องรออนุมัติตั้ง สาม วัน
ค่ะ
ยังมีเรื่องการใส่ปุ๋ย การดูแลพืชผลตามช่วงเวลาที่มันเหมาะสม ที่มันต้องล่าช้าออกไปด้วย อย่างเช่น กว่าจะอนุมัตินาปีนาน้ำฝน น้ำในนาแห้งใส่ปุ๋ยไม่ทัน
โอ้โห กระทบไปหมดเลยนะคะ แล้วประเด็นเรื่องการหาแรงงานทดแทนนี่ก็เป็นปัญหาจริง ๆ ค่ะ มีคนบอกชัดเจนเลยว่า จะเอาคนมาแบกเป้พ่นก็ไม่ไหว หาคนรับจ้างก็ยากครับ
ครับ
คือโดรนมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้เยอะมาก แต่พอใช้โดรนไม่ได้ก็เหมือนถอยกลับไปเจอปัญหาเดิม
ใช่ครับ
เพิ่มเติมด้วยความไม่แน่นอนเรื่องสภาพอากาศอีก ถ้าฝนตกในวันที่ขออนุญาตไว้ก็บินไม่ได้ คำถามคือต้องเริ่มกระบวนการขอใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่า
อืม
เรื่องพวกนี้ก็ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่มากค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่ความรู้สึกของผู้ใช้งานจำนวนมากนะครับ ที่มองว่ากฎระเบียบบางอย่างเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจบริบทของโดรนเกษตรอย่างแท้จริง
ค่ะ เขาก็ย้ำกันว่า โดรนเกษตรมันไม่ใช่ภัยความมั่นคงนะ มันบินต่ำสังเกตง่าย ควบคุมในพื้นที่จำกัด แต่กลับถูกจำกัดเข้มงวด
อืม
จนเกิดความรู้สึกน้อยใจนะคะ ดังที่มีการติดแฮชแท็กกันว่าแฮชแท็กเกษตรกรไทยไม่ทำลายความมั่นคงของชาติหรอกค่ะ
ฟังแล้วก็สะท้อนใจนะครับ พอผลกระทบมันรุนแรงขนาดนี้ ก็ไม่แปลกเลยค่ะ ที่จะมีคำถามตามมาเรื่องการเยียวยาหรือว่าการช่วยเหลือ
ค่ะ มีผู้ใช้งานถามตรงๆเลยว่า สั่งให้หยุดบินไม่มีการเยียวยาเลยหรือ หรือมีอะไรเยียวยาไหมคะ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ออกมาเลยนะคะ
ครับ การขาดการสื่อสารเรื่องแนวทางการช่วยเหลือ หรือแม้แต่การรับทราบถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเดือดร้อน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนถูกมองข้ามของผู้ใช้งานกลุ่มนี้นะครับ
นอกจากเรื่องกระบวนการเรื่องผลกระทบแล้วนะคะ ประเด็นเรื่องข้อจำกัดด้านพื้นที่แล้วก็การสื่อสารก็เป็นอีกเรื่องใหญ่ที่ถูกพูดถึงเยอะมากเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องพื้นที่ห้ามบิน หรือที่เรียกกันว่า red zones ค่ะ
ใช่ครับ เรื่องเขตห้ามบินโดยเฉพาะเขต วี ที ดี หรือเขตห้ามบินของกองทัพอากาศเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากจริงๆครับ มีผู้ใช้งานหลายคนให้ข้อมูลมาว่า พื้นที่สีแดงพวกนี้มันกินบริเวณกว้างขวางจริง
กว้างแค่ไหนคะ พอจะประมาณได้ไหม
ๆ บางคนประเมินนะครับว่าอาจจะครอบคลุมถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประเทศเลย โอ้โหสามในสี่เลย ครับ ทำให้พื้นที่ที่บินโดรนเกษตรได้จริงๆเนี่ยเหลือเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเอง มีการยกตัวอย่างจังหวัดที่บินยากนะครับ เช่น สกลนคร หนองบัวเลย แทบไม่มีที่บิน
<laughs> แถบอีสานตอนบนนะคะ
ครับ หรือพื้นที่ชายทะเลตั้งหรือพื้นที่แต่หัวหินลงไปที่มีคนบอกว่าแดงหมดเลย
แล้วผลกระทบมันยิ่งชัดเจนในพื้นที่ที่เขาต้องพึ่งพาโดรนมากๆ อย่างพื้นที่ชายแดนที่ขาดแคลนแรงงาน
ใช่ครับ มีผู้ใช้งานเล่าสถานการณ์มาว่า บ้านติดชายแดน แรงงานถูกผลักดันกลับประเทศหมดแล้ว โดรนทำงานไม่ได้ พอจะมีวิธีอนุโลมให้บ้างได้ไหม
ฟังแล้วก็เห็นใจนะคะ คือเทคโนโลยีมันมีทางแก้ปัญหาให้ แต่กลับมาติดข้อจำกัดด้านพื้นที่
ครับผม และที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ แม้แต่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นสีแดง ก็ยังมีความสับสนในการปฏิบัติตัวอยู่ดีครับ
อ้าวเหรอคะ
มีผู้ใช้งานจากสุราษฎร์ธานีถามมาว่า สุราษฎร์ธานีไม่อยู่ในพื้นที่สีแดง สามารถบินได้เลยไหมครับ หรือต้องแจ้งล่วงหน้าด้วย ยังงงนิดนึงครับ
อืม แสดงว่าการสื่อสารกฎเกณฑ์หรือแนวปฏิบัติในแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนพอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นใหญ่ถัดมาเลย คือเรื่องการสื่อสารของกพทเอง ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมาก
ค่ะ ทั้งในแง่ของความชัดเจน ความรวดเร็ว แล้วก็การให้เหตุผลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ หลายคนรู้สึกว่าได้รับข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือว่าล่าช้า อย่างกรณีที่กพทออกมาชี้แจงทีหลังว่า ขออนุญาตบินระยะยาวได้
อ๋อค่ะ
ก็มีคนสะท้อนกลับไปนะครับว่า ออกมาอธิบายขยายความแบบนี้ตั้งแต่แรกๆ พวกท่านก็จะไม่โดนบ่นโดนด่าครับ
อืม ก็คือสื่อสารช้าไป
ครับ แล้วที่ดูจะเป็นปัญหาแล้วก็สร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับผู้ใช้งานอย่างมากเลย ก็คือกรณีที่คำขอถูกปฏิเสธ โดยไม่มีการชี้แจงเหตุผลหรือเหตุผลไม่ชัดเจน
อันนี้น่าจะเจอบ่อยนะคะ
ครับ มีความเห็นเช่น บอกปลดล็อกขออนุญาตไปก็ไม่อนุมัติ ไม่ชี้แจงไม่ตอบกลับว่าติดปัญหาอะไร
เอ้าแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าต้องแก้ตรงไหน
ใช่ครับ หรือกรณีที่หนักกว่านั้นคืออนุมัติไปแล้วตอนเช้า แต่พอบ่ายกลับมายกเลิกกระทันหัน โดยไม่มีคำอธิบายอะไรเลย
ฮะ มีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ มีคนบอกว่าอนุมัติเช้าบ่ายปฏิเสธฉุกเฉิน งงมาก เสียเวลาเดินทางด้วย และไม่อธิบายอะไรเลย สิ่งเหล่านี้มันสร้างความไม่แน่นอน แล้วก็บั่นทอนความเชื่อมั่นอย่างมากเลยครับ
จริงค่ะ ความไม่แน่นอนแบบนี้ทำให้วางแผนทำงานยากมากเลย แล้วยังมีการเสนอแนะด้วยนะคะว่าอยากให้กพทเนี่ยช่วยประสานงานทำความเข้าใจกับหน่วยงานปกครองในพื้นที่ด้วย
อ๋อครับ
เช่นทั้งอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เองก็อาจจะยังไม่เข้าใจกฎระเบียบหรือบริบทของโดรนเกษตรอย่างถ่องแท้ทำให้เกิดปัญหาในการปฏิบัติงานจริงได้ค่ะ
ครับผม จากปัญหาทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับทั้งเรื่องความล่าช้าผลกระทบข้อจำกัดด้านพื้นที่แล้วก็การสื่อสารที่ยังติดขัดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเป็นข้อเสนอแนะแล้วก็ความรู้สึกที่ชัดเจนมากๆจากฝั่งผู้ใช้งานครับ
ค่ะเสียงเรียกร้องที่ดังและก็ชัดเจนที่สุดเลยนะคะคงจะเป็นการขอให้ผู้มีอำนาจหรือเจ้าหน้าที่กพทลงพื้นที่ค่ะ
ครับผม
ให้มาเห็นสภาพการทำงานจริงๆมาสัมผัสปัญหาจริงๆเพื่อที่จะได้เข้าใจบริบทแล้วก็ความเดือดร้อนของเกษตรกรมากขึ้น
ครับ
มีคอมเมนต์แบบตรงๆเลยนะคะว่านั่งสั่งการอยู่ในห้องออกมาดูหน้างานบ้างว่าสร้างความเดือดร้อนให้เกษตรกรมากแค่ไหน
อืม
หรืออยากให้มาศึกษาหน้างานบ้างครับแล้วก็มีคนเสนอว่า แฮชแท็ก ลงพื้นที่สำรวจเก็บข้อมูลก่อนที่จะออกกฎต่างๆจะดีกว่านะคะ
ครับการเรียกร้องให้ลงพื้นที่แบบเนี้ยมันสะท้อนความรู้สึกนะครับว่ากฎระเบียบที่ออกมาเนี่ยอาจจะถูกสร้างขึ้นมาจากมุมมองที่ไม่เข้าใจความเป็นจริงหน้างาน
ค่ะเหมือนทำงานอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ออกมาเจอแดดเจอปัญหาจริงๆอะไรแบบนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมด้วยนะครับ เช่นการลดความซับซ้อนของขั้นตอนลง บางคนเสนอว่าแค่ลงทะเบียนระบุตัวตนครั้งเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว
อ๋อ คือแค่ลงทะเบียนครั้งเดียวก็พอมั้งคะแล้วให้บินได้ปกติก็จบแบบนี้เลย
ครับ แล้วก็มีอีกข้อเสนอที่น่าสนใจ คือการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว
เยอะเลยค่ะ
ผู้ใช้งานบางคนชี้ว่าโดรนเกษตรรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีระบบบันทึกข้อมูลการบินผ่านแอปของผู้ผลิตอยู่แล้วนะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
โดรนเกษตรรุ่นใหม่มีข้อมูลที่เชื่อมต่อกับแอปบริษัทผู้จำหน่ายอยู่แล้ว ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
การนำข้อมูลตรงเนี้ยมาใช้ประโยชน์เนี่ยก็อาจจะช่วยลดภาระการขออนุญาตรายครั้งลงได้นะครับ
ก็น่าสนใจนะคะเป็นไอเดียที่ดีเลยแต่สิ่งที่สัมผัสได้แรงกล้ามากๆจากเสียงสะท้อนเหล่านี้คือความรู้สึกของผู้ใช้งานโดยเฉพาะเกษตรกร
ครับผม
พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกซ้ำเติมนะคะในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับราคาพืชผลตกต่ำอยู่แล้วต้นทุนก็สูงขึ้นดังความเห็นที่ว่าราคาข้าวก็ถูกส่วนทางกับต้นทุนที่แพงขึ้น แพง
ครับ
เหมือนมาซ้ำเติมกันเลยครับ
ฟังแล้วก็สะท้อนความรู้สึกจริงๆครับ และยังมีความรู้สึกเหมือนถูกกดดันหรือแม้กระทั่งแกล้งด้วยกฎระเบียบที่เขามองว่ามันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ค่ะ มีคนบอกว่าเหมือนแกล้งชาวไร่ชาวนาชาวสวน หรือแบบนี้เขาเรียกว่าอดค่ะ ต้องทำตามกฎเท่านั้นกดดันมาก มันเป็นความรู้สึกที่สะท้อนความคับข้องใจ
อืม
ความยากลำบากนะคะ จนบางคนถึงกับรำพึงออกมาว่าเป็นแฮชแท็กกรรมของเกษตรกรไทย
โหแรงเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการตั้งคำถามไปถึงศักยภาพแล้วก็ครับพังทรัพยากรภายในของกพทเองด้วยครับว่ามีความพร้อมแค่ไหนในการรองรับปริมาณงานที่มันเพิ่มขึ้นจากการบังคับใช้กฎระเบียบพวกนี้
ค่ะเช่นเรื่องคนคอหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีคนถามว่าไม่รู้ว่าทาง ซี เอ เอ ที มีบุคลากรเครื่องมืออุปกรณ์รองรับเพียงพอกับการอนุญาตไหม
อืม
หรือมีคำถามเชิงเปรียบเปรยถึงความเข้าใจในเทคโนโลยีแล้วก็บริบทของผู้กำหนดนโยบาย อย่างเช่นฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ค่ะ
หรือความเห็นที่ว่ากฎเกณฑ์และข้อปฏิบัติที่ท่านกำหนดมานั้นมันทำได้แต่ในกระดาษในการปฏิบัติจริงมันเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะความเห็นเหล่านี้ดูเหมือนจะสะท้อนมุมมองนะคะว่าการทำงานของหน่วยงานเนี่ยอาจจะยังเป็นไปในลักษณะเชิงรับที่รอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยแก้
ครับ
ตอบสนองต่อปัญหาค่อนข้างช้า
ครับแล้วก็อาจจะยังขาดการลงไปคลุกคลีทำความเข้าใจกับปัญหาหน้างานอย่างแท้จริง
เออ
จนทำให้เกิดความรู้สึกว่ากฎระเบียบที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมหรืออำนวยความสะดวกเท่าที่ควรแต่กลับไปสร้างอุปสรรคสร้างความเดือดร้อนให้เขาเสียมากกว่า
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากในการกำกับดูแลเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วอย่างโดรน
ครับผม
การจะหาจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างการรักษาความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศกับการสนับสนุนให้ประชาชนสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อประกอบอาชีพพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คล่องตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็ต้องการการรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเปิดใจแล้วก็จริงใจเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขที่เป็นรูปธรรมต่อไป
ครับมัน ครับผม
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในโลกที่เทคโนโลยีโดรนกำลังแทรกซึมเข้าไปในแทบทุกภาคส่วนเลยตั้งแต่เกษตรขนส่งสำรวจถ่ายภาพทั้งระดับเล็กระดับใหญ่หน่วยงานกำกับดูแลจะสามารถปรับตัวพัฒนากระบวนการทำงานแล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพเพียงใด และให้กฎระเบียบนั้นมันส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดแทนที่จะกลายเป็นข้อจำกัดหรืออุปสรรค
ครับ
โดยที่ยังคงรักษามาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงไว้ได้จริงแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างแท้จริงนะคะ